ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มสิมาเคี่ยนหน่อไม้ค่ะ เคี่ยนหน่อไม้สิหมกหน่อไม้สู่พี่สู่น้องกินค่ะ นะคะพี่น้อง ให้ยายจิ๋มเคี่ยนก่อนค่ะ ยายจิ๋มเอาส้อมค่ะ ส้อมเคี่ยนเอา ปอกไอ้ไฟมันออกอีกก่อน เนี่ย เคี่ยนแล้วยายจิ๋มก็สิไปต้มไว้ให้มันจืดก่อนค่ะพี่น้อง เคี่ยน บ้านยายจิ๋มเอิ้นเคี่ยนหน่อไม้ค่ะ แต่สมัยก่อนเพิ่นสิตอกตะปูค่ะพี่น้อง เคี่ยน สมัยบ่มีส้อม <laughs> สมัยก่อนบ่มีส้อมเด้ค่ะ เพิ่นก็สิใช้ตั้งแต่อันบ่วง บ่วงที่อันสั้นๆ นะคะ เพิ่นก็เลยตอกตะปู ไว้ถ้าเคี่ยนหน่อไม้ค่ะ สมัยซุมื้อนี้มีส้อมแล้วเอาใส่ส้อมค่ะ ยายจิ๋มเคี่ยนแล้วล่ะพี่น้อง นะคะ ยายจิ๋มเคี่ยนแล้วแล้ว เดี๋ยวยายจิ๋มก็สิเอาไปต้มค่ะ ต้มให้มันจืดก่อนค่ะ ต้มแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้มันเดือดยายจิ๋มก็จั่งสิมารินน้ำมันออกค่ะ ต้มจักสองน้ำค่ะ ซิมเบิ่งว่ามันจืดแล้วบ่ จืดแล้วเฮาก็จั่งเซาค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มสิหมกใส่หมูสามชั้นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หมูสามชั้น เดี๋ยวมาหั่นกันไว้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มหั่นแล้วล่ะค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เอาไปหมกใส่หน่อไม้ค่ะ นี่ค่ะ หั่นหมูแล้วแล้ว ค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มต้มหน่อไม้จืดแล้วค่ะพี่น้อง นะคะ ต้มจืดแล้ว ยายจิ๋มก็สิมาหมกหม้อค่ะ น้ำยานาง น้ำยานางกับข้าวเบียร์ ยายจิ๋มตำกองไว้แล้วค่ะพี่น้อง บักพริกตำ หัวสิงไคทุบค่ะ ยายจิ๋มสิเอาใส่หมูค่ะ นี่ค่ะ หมูสามชั้นยายจิ๋มต้มพี่น้อง คันบ่ต้มมันสิเหนียวค่ะ ก็เลยต้มก่อนค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงกันค่ะ อ่ะ เอาหน่อไม้ลงไปค่ะ พุ้นนะ เต็มหม้อหนึ่งเด้พี่น้อง เครื่องค่ะ บักพริก หอมแดง น้ำยานางค่ะ นี่ค่ะ ใส่หมูลงไปค่ะพี่น้อง หมูยายจิ๋มต้มก่อน <laughs> คันสั้น สามชั้นมันเหนียวค่ะพี่น้องค่ะ เฮาสิใส่พร้อมกันก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่าย้านน้ำยานางมันใสค่ะ ยายจิ๋มก็เลยใส่ เอ้ย ต้มก่อนค่ะ ต้มหมูก่อน พอมันเดือดแล้ว หมูมันก็สิ มันสุกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็บ่ต้องต้มโดน หมกหม้อค่ะ หมกหม้อ หมกหน่อไม้ อ่ะ เดี๋ยวยายจิ๋มมาปรุงกันค่ะ ปรุงกันค่ะพี่น้อง คนอร์ผงค่ะ กะบ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง ขาดบ่ได้คือปลาแดก ชูรสค่ะ เนี่ย ตัวนี้ขาดบ่ได้ค่ะ น้ำปลาแดก น้ำปลาร้าเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวเอาไปตั้งไฟก่อนค่ะ ผักอีตู่ใส่ทีหลังค่ะ
มาแล้ว
ค่ะ อ่ะ ใส่อันนี้ลงไปค่ะ ผักอีตู่ค่ะพี่น้อง ผักอีตู่ยุบกันแล้วล่ะค่ะ ไปแซ่บๆ นำยายจิ๋มค่ะ ค่ะ ไอฮวนๆ พี่น้อง นี่ค่ะ กะส่ำนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องเอาไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะ เอา มื้อนี้ยายจิ๋มบ่ได้กินให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง พอดีมียายจิ๋มมีธุระค่ะ อ่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำแน่เด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ